ไข่ไหม
เห็น
ของไก่ อันนี้
ครับ
ครับ วันนี้น้องทองมาทำอะไร
ทำไข่เจียวครับ
มาทำไข่เจียวที่บ้านใครครับ
บ้านเอฟครับ
ครับ วันนี้เรามาบุกบ้านน้าเอฟกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ อืม
ค่ะ
อันนี้
ต้นหอม
เต้าหอม
อืม
อ่าหมูสับ
หมูสับ อืม
อ่าหมูสับเราใส่ด้วยความพอประมาณ
หมูสับหมูสับประมาณ
นะครับ หรือว่าเอาตามที่เราชอบก็ได้ใส่มากใส่น้อยแล้วแต่
อ๋อ เฉพาะจะน้อย
อ่านะครับ
ครับ
อ่า แล้วต่อไข
นี่ตอนใส่
่
ให้น้องตอบ
อ่า
ครับนี่คือการตอบ
โอ้ย นู่นถังขยะอยู่นู่น
ไหน เนี่ย
อ่าล้างมือ
อืม
อ่าวันนี้เราก็มาใส่
ใช่ใช่จะหอม
ต้นหอมซอย
ซอย
อ่า ใส่เกลือ
ที่อยู่ใน
ครับ ไฟใช้ไฟ อ่าเดี๋ยวตอนนี้เราก็รอน้ำมันร้อน
อืม เออมันร้อน
อ่าช่วงรอน้ำมันร้อน
อืม
เรามาปรุงเครื่องปรุง
อืมผมปรุง
อ่าเครื่องปรุงมีน้ำปลา
น้ำปลา
มีแม็กกี้
เมื่อกี้
นะครับ ใส่ผงชูรสนิดหน่อย
คือนิดหน่อย
พริกไทยนิดหน่อยนะครับ
ไม่ใช่ อืม
อ่ะ
นะ
ตักใส่นิดนึง
อ่า
อ่า
อืม
โอเค อ่าอันนี้ผงชูรสเอาแค่ปลายช้อน
ช่วย เอาช้อน
ต้องใส่เหรอ
นิดนึงเอาออกหน่อยเพราะอ่า
หัวล้านพอดี
เอาพริกไทย
เอาพริกไทยพริกไทยไม่เลย
อ่า หยดลงหยดลงไปนิดเดียว
อืม
อ่าวางขึ้น อ่า
อืม
ต่อไปนี้ก็อ่าน้องทองตีไข่
พริกไทยพริกไทย
อย่างนี้นะครับไข่มันจะแตกแล้ว อันนี้เดี๋ยวเรารอน้ำมันร้อน
อืม
แล้วจะรู้ได้ไงครับว่าน้ำมันมันร้อน
อืม
น้องทองถามนะเอฟซิ
อืม ว่าเนื้อน้ำมันร้อนครับ
หนึ่งนะครับ
ครับอืม
สังเกตง่ายๆถ้าควันมันเริ่มขึ้นก็คือเริ่มร้อน
เรียนง่าย อ๋อควันคือร้อน
นะครับ อ่าสองเรามีวิธีการเช็ค
อืม เช่น
แต่ต้องอยู่กับผู้ใหญ่นะถ้าน้องทองจะทำเอง
อืม
นะครับโดยการใช้มืออัง
มืออัน
อ่ามืออังอะไรเงี้ย
อ่ะแล้วเอามือไปอ้างดิ
เราจะรู้ว่ามันร้อนขึ้นอ่ะมา
ร้อนร้อน
รู้สึกร้อนไหม
อืม
อ่าเห็นไหมนี่คือวิธีการเช็คน้ำมัน
เช่นวัน
ครับ อีกอันหนึ่งก็
อืม
ที่จะเช็คได้ก็คือการหยอดไข่
ร้อนร้อนชายไม่ไข่
อ่าคือเนี่ยเราแตะไข่ลงไปอย่างเงี้ยแล้วเราก็หยอดลงไปถ้ามันขึ้น
ร้อนไข่
ฟูขึ้นมาก็แสดงว่าน้ำมันร้อน
ดู น้ำมันร้อน
ได้นะครับ เนี่ยพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วเนี่ย
อืม
เราเกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะหน่อย
อืม
อ่า
ทั่วน้ำมัน
ใช่เพื่อให้ น้ำมันมันได้ทั่วกระทะ
เรารู้สุดท้าย
เวลาไข่มันจะได้ไม่ติด
อืม
นะครับน้ำมันเริ่มร้อนแล้วคราวนี้เราจะมาทอดกันแล้ว
อืม
ไข่
เนี่ย
อ่าให้น้องทองเทอ่ะ จับตรงนี้
จากอย่างนี้
ไม่ไม่ต้องจมแล้วร้อนแล้ว
ร้อนแล้วลูก
อ่า อ่าเทเทลงไปตรงๆนะเทลงไปตรงๆ
อืม
แล้วหน้าเวลาน้องทองเทนะน้องทองต้องเทตรงกลางน้ำมันนะ
จะกินกันน้ำมันเหรอ
นะครับเนี่ยไข่มันจะค่อยๆขึ้นฟูมา
อืม
นะถ้าเรากลับเลยเนี่ยต้องฟูขึ้นมาแล้ว
อืม
เพราะเราใช้น้ำมันเนี่ยราดลงไปก่อนให้มันโดนความร้อน
เอาน้ำมันราด
ใช่ครับเสร็จแล้วเราก็พลิกคราวนี้
พริก
อ่า
อืม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นสังเกตไข่ไหม
เห็น
ของไก่เนี่ยตัวเนี้ย จะกรอบ
กรอบ
ครับแล้วเดี๋ยวข้างในเนี่ยก็จะนุ่ม
นุ่ม
อ่าทั้งสองด้าน อันนี้เราก็จะรอแล้ว
อันนี้เราถูก
ใช่ อ่าเห็นไหมดูที่กรอบ
อืมใช่กรอบ
อ่า แล้วไข่มันจะฟูขึ้นมา
ก็ฟูมา
ใช่ อันนี้ได้แล้ว
ได้แล้ว
แล้วก็ปิดไฟ
ใช้เอาไม่เอาจานอ่ะ
อ่าเดี๋ยวอาจารย์
อ้าวมันต้องราดข้าวเลย
เออ
ให้นายเอฟหา
น้องทองลองดู อ่าให้น้องน้องทองลองตัดข้างในดู อ่าดูฝีมือน้องทอง
น้องทองลองตัดดูแล้วชิมซิ
อ่า
แล้วบอกท่านผู้ชมซิว่าอร่อยไหม
อ่า
ชูให้ผู้ชม
ชูอ่า
อ่าแล้วลองกินดู
ร้อนนะ <laughs>
อร่อยครับ
อร่อยครับ
กรอบไหม
กรอบไหม
กรอบ
นุ่มในไหม
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณนายเอฟ
ครับ
ครับผม
ที่นายเอฟสอนให้ขอบคุณครับ
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ